นี่ครับ
มันเล็กคู่เล็กไปเนาะ
เล็กข้างหนึ่งใหญ่ข้างหนึ่งโดน
อ๋อเล็ก โอเคเดี๋ยวให้คู่ใหม่ โอเคครับ เดี๋ยวผมติดต่อรถให้อาบน้ำแต่งตัวตรงนี้เลยครับโอเค เรียบร้อยนะ วิชิตไม่เคยใส่รองเท้าอย่างเงี้ยหรอ
แบบนี้ครับ
ใช่ครับ
ครั้งครั้งแรกในชีวิตเลยครับ
ไม่เคยใส่ผ้าใบหรอ โอเคครับเคยเป็นนักดนตรีเป็นนักร้องไหม
คือร้องอยู่ห้องอาหารอยู่ระยองครับ
เอาหรอ
ผมร้องได้ สองเดือนครับ
สองโชว์สักสักเพลงได้ไหม
ฉัน เป็นแค่ไอเด็กบ้านนอกคนหนึ่ง ที่หวัง ปีนป่ายจุดหมายปลายฟ้า เหนื่อยจะยากอุตส่าห์บากบั่น อยากเหงื่อน้ำตาแลกมากับความเป็นจริง
โอ้โหสุดยอดเลยครับสุดยอดเลยครับร้องเสียงดีนะเนี่ย ไปเดี๋ยวเราไปขึ้นรถกันกางเกงมันหลวมใช่ไหม
ครับ
ก็เลยใส่เชือกฟางเลย